สวัสดีครับผม เอส พี เค นะครับวันนี้ครับ เอส พี เค คุยหลังเกมมาแล้วนะครับผม หลังจากไม่ได้ทำไปหลายวันนะครับเนื่องจากว่าก็ติดหลายๆอย่างนะครับ อ่าวันนี้กลับมาแล้วนะครับในช่อง เอส พี เค คุยหลังเกมนะครับผมเหมือนคืนนะครับเริ่มมาคุยหลังเกมพรีเมียร์ครบกันก่อนนะครับพรีเมียร์ลีกสี่ เล็กหนึ่งคู่ก็ไม่คุยคุณวันจันทร์นะครับนี่ไม่ทำแบบทุกวันนะครับ แล้วก็ว่างไหนทำให้นะครับตรงนี้งาน นะครับไปช่วงประเทศก็น่ามีเวลาทำให้ คลิปมันละนะครับวันคลิปสองคลิปนะครับ เนาะ คือเมื่อคืนไม่ทำนะเมื่อคืนกะว่าจะไลฟ์ให้มันได้ดูนะครับแต่ว่า เมื่อคืนนะผมหลับไปสามทุ่มเนาะถึงตีสี่ครึ่งนะครับ ถึงตีสี่ครึ่งเสร็จเนี่ยผม หลับต่อประมาณหกโมงนะครับเพื่อตื่นทำงานไปทำงานปกตินะครับอ่ะมาคุยหลังเกมดีกว่าครับมา คุยหลังเกมแมนยูก่อนเลยครับเพราะอะไรอยากบ่นแมนยูมาก นะครับไปที่โอไปที่เซลเคิร์ปาร์คครับผมมาชมเกมระหว่างนะครับ แมนยูเจอกับอันนี้นะครับผม นะครับ แม่บุญแมนยูนิดนึงนะครับ นะครับเอ่อไม่ได้คุยกันนานแล้วนะ นะครับจนกระทั่งคืนวัน นะครับจะมาเจอกับเอเวอร์ตันนะครับผมนะครับ มาดูผู้ตามตัวฝั่งเอ่อ เอ่อฮิตใหม่ครับเพิ่มตัวเป็น ดินเฮสันครับหลังนี่มีเป็นเอ่อ หลังมีเป็นเอ่อเอานะครับเอาใหม่นะครับผู้สามตัวมาสามสี่สามครับผู้สามตัวเป็นดีเนสันครับหลังมีเอนเดอร์เซนมีเนโนไคลมีริชาร์ดนะครับ กลางนี่มีเป็นเอ่อ วิวฮิวมูยอสนะครับวอลตันมิเชล หน้าเป้าวันนี้โอลิเซ่เอเซ่นะครับหน้าเป้าวันนี้มาเตต้านะครับส่วนฝั่งแมนยูผู้สามตัวเป็นโอนาน่าครับ หลังนี้มีดาโลอีแวนนะเซมิโรวันเปสก้านะเพิ่งกลับมาเนาะอีแวนนะครับ หน้ากลางนี่เป็นอีเซนกับไมนูนะครับผมหน้าเป้าวันนี้เมสันเมาส์บูโน่ไม่พร้อมนะครับ กานาโชแอนโทนีหน้าเป้าวันนี้ครับราสมุสฮอยลุนครับผม และเกมนี้ก็เริ่มครับ เริ่มเวลาตีสองครับแมนบันตีสอง คือช่วงนี้เป็นฝ่ายแมนยู ช่วงสิบแรกเป็นฝ่ายผลิตได้บุกนะครับจนให้สิบเอ็ดครับโอลิเซ่นะครับหลอก ลิกเส้นมาได้ครับยม นะครับจังหวะนี้ครับหลอกลิกเส้นมาได้นะครับ หลอกลิกเส้นมาได้ปุ๊บ อ่ะ หลอกคาเซมิโร่ต่อ แล้วหลอกคาเซมิโร่ต่อครับเหลืออีกสองคนครับมาเหลืออีเวนกับดาโลดาโลกลัวแล้วครับและโอเซ่ยิงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูศูนย์ครับ ในสิบเอ็ดคือตัวนี้ปั้นแต่คาเซมิโร่เลยนะครับคาเซมิโร่เนี่ยเสียบ เสียบวืดนะครับอีเซนเสียบวืดนะครับทำให้นะครับ เอ่อดาโลกลัวฝั่งขวาที่เหมือนมีมาเตต้ามานะครับฝั่งฝั่งอีเวนก็กลัวว่าไอ้ฝั่งจะมานะครับเลยไม่ได้เข้าประกบกันเนาะนะครับผมนะครับช่วงนี้นะครับช่วงนี้แมนยูโดนบุกนะครับผม เนาะ นะครับช่วงแมนยูโดนบุกคือเป็นช่วงที่ เอ่อแมนยูเนี่ยเป็น เออไม่เข้าใจเหมือนกัน โอลิเซ่เนี่ยครับ ได้ยิง หนึ่งศูนย์ก่อนเลยครับโอลิเซ่ ดูจังหวะทุ่มจังหวะอะไรครับชมดูครับ วืดไปหนึ่งครับวืดไปสองครับโอ้โหแล้วฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาเตต้าครับฝั่งไง ไอ้ฝั่งเป็นเหมือนเอเซ่นะครับแล้วเหมือนสองคนนี้ระแวงนะครับเพราะมาต้าก็อยู่ฝั่งฝั่งหนึ่งเอเซ่อยู่ฝั่งหนึ่งนะครับทำให้ลูกเกมเนี่ยทำให้มันต้องยิงแบบนี้แหละครับโยม เห็นว่าใครไม่ได้มันต้องว่าตัวเองเนี่ยแมนยูเนี่ย แต่แมนยูต้องว่าตัวเองเป็นสำคัญ ชนนี้เล่นดียิงดีด้วยอย่างเงี้ย ต่อมาครับมาทีห้ายี่สิบครับ เอเซ่ไหลให้ ดานิเอลคลายจ่ายมายิงติดบล็อกมาเตจ้าครับอ่า นาทียี่สิบนะครับเป็นเกมของแมนยูครับเป็นเกมของวิตามาเลเดนเอลคลายยิงเด็ดมาเตต้านะครับลูกนี้ไม่แน่จะเข้านะครับเนี่ย ลูกตมาโอลิเซ่โอลิเซ่จ่ายมานะเนี่ยคลายเปิดมา ถึงแล้วโอลิเซ่ เข้าซองโอนาน่าครับ ดูครับจังหวะนี้ครับมาเข้าซองโอน่าแบบ นาทีที่สิบสี่นาทียี่สิบห้าครับลิเซนครับปั่นแล้วจังหวะนี้ครับ ข้ามคานครับโอ้นาทียี่สิบห้านะครับแมนยูเนาะ แล้วเปิดมามุมจังหวะนี้ครับ อาเซเมโรแล้วหนึ่งหนึ่งครับโอ้โห แต่ฟาว นบจังหวะนี้เหมือนไปปะทะกับโกครับคุณผู้ชมดูครับปะทะออยลุมโดดแล้วไปชนโกบอดีนะครับไม่ลูกนี้ไม่ได้ประตูนะครับ ดูครับจังหวะนี้ครับไปชนประตูพอดีนะครับผม เอาละครับไมโนโฮคืนสั้นแล้วโอลิเซ่ ยังอยู่ครับ โอ้ คือเนี่ยไมนูก็หน้าตาที่แกก็ดูเหนื่อยนะ แต่ผมคิดว่าเออแกจะส่งพลาดกันนั้นนะ เพราะว่าแกเป็นคนเออ แกเป็นคนปกติเล่นบอลดีนะทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่นะครับ แต่พอเล่นทำไมรู้สึกว่าเหมือนเขาเหนื่อยเปล่า ว่าเริ่มมันลงหลายนัดเลยไงคุณผู้ชมใช่ไหม เขาลงไปไหนนัดไงคุณผู้ชม ใช่ไหมล่ะ คือเขาลงหลายนัดแล้วอะ คือด้วยความที่เมนูลงหลายนัดทำให้อาจจะแบบเหนื่อยหรือเปล่าผมไม่เข้าใจแบบนี้นะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจแหละว่าเออแมนยูก็สภาพแบบไม่มีโน่ใจขาด คือมันขาดแรงใจแบบ แมนยูนะขาดบูโน่เนี่ย ซึ่งทำให้แมนยูเนี่ยเออ ครึ่งแรกยังมีโอกาสยิงกรอบนะครับอ่า เนาะ จนกระทั่งครับนาทีที่ยี่สามสิบเก้าครับ นาทีสามสิบเก้าครับ ทีสามเก้าครับเอาแล้วครับจ่ายให้มาเตต้ามาต้าหลอกอีแวนแล้วอีแวนไม่ทันแล้วยิงเรียบร้อยครับสองประตูศูนย์โดยบาเลตขึ้นนำมาอยู่ไปแล้วโกโกโก โอ้โห มาเตต้าครับสะใจแบบ ก็ดูกับจังหวะนี้ครับอีริเซนไปพลาดเลยครับโยม อีริเซนพลาดแล้วดูจังหวะจ่ายบอลแม่นจริงครับมาเตต้าครับ จังหวะนี้ครับขับหลอกอีแว่นแล้วยิงเข้าไปครับหนึ่งสองศูนย์ครับ คือเป็นจังหวะจะหลอกครับโยมเป็นแบบจะหลอกแล้วมันหลอกไม่ได้ มันหลอกได้แล้วยิง ยิงเต็มข้อจริงๆครับ แล้วจบครึ่งแรกครับบาเลตนำอยู่สองศูนย์ครับ โอลิเซ่หนึ่งไมต้าหนึ่งว่าครึ่งแรกเป็นครึ่งที่โอลิเซ่กับไมต้าเล่นค่อนข้างเยี่ยมนะครับและเป็นครึ่งที่แมนยูเล่นค่อนข้างไม่ดีด้วยเนาะนะครับสำหรับเกมนี้เนาะแบบไม่มีบูโน่นะครับแบบเมสันเมาส์ลงไปนี่ผมยังไม่เมสันเมาส์เดินบอลนะเดี๋ยวดู นะครับ ก็เป็นคุยเกม ucl แต่ว่าผมแมนยูนิดหน่อย นาทีที่ดูครับอืมแบบนึงครับ นาทีห้าสิบครับโอกาสตรงกรอบครั้งแรกครับโดยแอนโทนีครับปั่นเข้าซองดีนเฮสันครับดูครับ ปั่นครับปั่นเข้าซองพอดีไปครับโอ้โหโดดรับเลยครับมา แล้วจังหวะที่ที่ห้าสิบสองครับอีลิกเซน อีลิกเซนเปิดฟรีคิกมาจังหวะนี้ซิมิโลมงชนเสาซ้ำอีกทีสองหนึ่งครับ แต่ว่าล้ำหน้าครับเป็นเกมที่แมนยูก็โชคไม่ดีนะครับ มีล้ำหน้าไปถึงหนึ่งสองครั้งนะครับผม ยิงถ้าไม่ล้ำหน้าบางลูกจะได้นะครับแต่ผมก็ ไม่คิดเลยเพราะว่ามันน่าจะล้ำเลยต้นแล้วนะครับสำหรับผมนะ นะครับ นาทีห้าสิบห้าครับช่วงนาทีห้าสิบห้าถึงนาทีห้าสิบหกครับเป็นช่วงที่ผลิตบุกครับแล้วยิงครับโอเอเซ่ครับไม่ตรงกรอบ โอ้โห คือแบบนี้คุณผู้ชมคือพาเลซบุกบุกเรื่อยๆแต่แมนยูก็พยายามหาจังหวะโต้กลับเพราะว่าแมนยูก็วันนี้มาเหมือนแผนรับมากกว่าไม่แผนรุก แต่ก็พยายามครองบอลแมนยูพยายามครองบอลอยู่แล้วผมเชื่อนะครับกับสกิลแมนยู คือพยายามครองบอลให้มากที่สุดแต่ว่าพอครองบอลปุ๊บแล้วมันยิงไม่ได้เนี่ยมันจะอึดอัดแต่พอนี้โดนเร็วเนี่ยตั้งแต่ครึ่งแรกโดนไปสองศูนย์เนี่ย มันอยู่หมดเลยครับ คือสำหรับผมนะคือคนไม่ดูเนี่ยมันจะไม่รู้เว้ย คือแมนยูเนี่ยช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบ ฟอร์มมัน drop มากอะ ตั้งแต่แบบ ฤดูกาล เออสองพันยี่สิบสี่เปิดมามัน drop รัวๆ drop รัวๆเลย นะครับ เดี๋ยวจังหวะนี้ครับแมนยูคลายิงเกเซฟโอหน้าไปเฮียหก เดี๋ยวจังหวะนี้เฮียหกเปิดมาวิววิววิวยิงไกลติดเซฟโอหน้าครับโอ้นี่สิบหกครับ โอ้โห ถือว่าโอหน้าช่วยเซฟเยอะเลยนะ สามนี้แต่มันไม่น่าไหวจริงๆสำหรับแมนยูเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมไม่จะสับคนนึงนะครับคือสับ คือเอ่อบางทีเนี่ยคุณควรพัก อีแวนอะไรนะบางทีอีแวนก็โอ้เพิ่งหายเจ็บลงมาคุณฝืนลงอ่ะ คุณให้ฝืนลงแล้วถ้าตัวเจ็บเพิ่มอีกอ่ะ ทีนี้เซนเตอร์เราไม่มีนะ ถ้าอีแวนเกิดเจ็บเพิ่มในเกมนั้นเพราะเขายังฟิตไม่พอแล้วเขาเจ็บเนี่ยเราใครแทนเพราะหมดแล้วใช่ไหม เพราะหมดแล้ว แล้วอะไร แล้วแมนยูเซนเตอร์ไปไหนหมด เออ นาทีที่แปดครับมี สามศูนย์ เกิดขึ้นครับจังหวะนี้วอลตันครับเปิดมาเอ็น นาเนลคลายครับ สามศูนย์ ครับโอ้โหแมนยูนะครับ ไอ้สามศูนย์นั้นเต็มหมดใจแล้วครับอื้อหือ คือเต็มหมดใจได้สามศูนย์แล้วผมคิดว่าเออแมนยูเนี่ย ไม่ทำแบบนี้คือวันจนจะศูนย์แม้เต็มหมดใจได้สามโดนสามศูนย์ แล้วเนี่ยแมนยูก็หมดใจได้สามศูนย์ อะไร คือการหมดใจแมนยูเนี่ยไม่ใช่นะคือแมนยูเนี่ยพอโดนนำไปสามสามศูนย์สามสี่ศูนย์เนี่ยหมดใจไม่เล่นแล้ว เอาเลย เกมศูนย์แน่ๆท่านจะเห็นว่าเกมที่แบบยับอ่ะ จะเป็นสามศูนย์ไม่ได้สามหนึ่งให้ยิงก่อนเนี่ยโดนเขายิงเนี่ย ไม่สามศูนย์สามหนึ่งอย่างนั้นแหละ แล้วไหนแล้วไหนที่แมนยูโดนสักสี่ศูนย์เนี่ยมันท้อท้อมาแล้วแมนยูเนี่ยกลายเป็นความท้อกำเริบ นะครับ คือแมนยูเนี่ยจะเป็นโรคแบบนี้เป็นโรคแบบนี้บ่อยคือตัวเจ็บเยอะ และในช่วงเยอะเนี่ยเจอเกมหนักพอดีและเจอสภาพเราแพ้ใครได้แพ้ไปแพ้คริสตัลพาเลซ ดูสภาพแมนยูเองกันว่าปีนี้แมนยูขนาดไหนสถิติของแมนยูปีนี้คือแพ้พาเลซไปกลับ แล้วไม่ใช่อะไรแพ้พาเลซไปกลับแล้วนัดนี้เราโดนสี่ประตู โหดไหมจากลูกตักบวกอยู่ดีตอนแรกอ่ะบวกหนึ่งอ่ะไปลบสาม อะไรแมนยู นะครับ ก็เนาะ นะครับแต่ว่าอย่าว่าอันเยอะนะครับบอกแมนยูเนาะช่วงนี้คือแมนยูก็กำลังปรับปรุง ทีม ผ่าทีมอยู่ ก็ให้เวลาผ่าทีมอยู่ถ้ายังผ่าทีมไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เนี่ย นะครับยก แหม จนกระทั่งครับนาทีที่หกสิบครับหกสิบมาครับโอริเซ่ยิงไกลครับดูครับจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้มาเตต้ามาเตต้าหลุดไปแล้วคาเซมิโร่คาเซมิโร่หนึ่งเกียร์ โอลิเซ่ โอลิเซ่ยิงไกลโอ้โห โคตรสวยเลยสี่ศูนย์ครับจังหวะนี้เป็นแป้งของเซมิโร่นะครับที่เป็นฝืนฝืนไปต่อนะครับแต่ก็ว่าฝืนไม่ต่อบรูเอ่อ ไอ้มันไม่ตัวของคาเซมิโร่เนี่ยไม่เกิด คือคาเซมิโร่ไปเล่นมุมแคบอ่ะแล้วรู้ตัวเองเล่นมุมแคบไม่ถนัด ก็คือแมนยูชอบเล่นบอลแคบอ่ะแล้วเสียบอลตรงนั้นแหละผมคิดว่าแมนยูต้องปรับถ้าอยากได้ถ้าอยากแมนยูยิ่งใหญ่คือต้องปรับตรงนั้นให้ได้ แล้วคุณจะยิ่งใหญ่ด้วยตัวเอง นะครับอันนี้ไม่ใช่ดูหนังเกมเซลเหมือนนั่งบนแมนยู นะครับด้วยความที่แบบ ไม่รู้พูดอะไรคือแมนยูอ่ะ ด้วยความที่ เอ่อเป็นทีมที่ขี้ท้อ แล้ว แล้วเลยเจอใครเจออาร์เซนอลคุณจะกี่ลูกคุณคิดเอา และที่ได้ยูโรป้าได้ไปไหมเอฟเอคัพเราได้ไหมอ่ะ What? ยูโรป้าปีนี้ขอได้ไป ขอให้ได้ไป แค่นั้นเลย คือด้วยความที่แมนยูเนี่ยก็ ก็เหมือนว่าแมนยูเนี่ยก็พยายามปรับปรับแต่ผมไม่เห็นปรับเยอะเยอะเลย คือผมอยากให้บอลแมนยูเนี่ย ปรับปรับปรุงเทนฮากอย่าเพิ่งปลดให้โอกาสเขาสักฤดูกาลถ้าเขาไม่ดีจริงค่อยปลดตอนเนี้ยผ่าตัดทีม โละโละเตะออกก่อน เพราะตอนเนี้ยผมเชื่อว่าเทนฮากยังฝีมือดีแล้วเป็นที่เตะมากกว่าเพราะว่าแต่ตัวเจ็บเยอะเหลือเกิน แต่ถ้าเจ็บทั้งหมดก็ไม่ได้เพราะดูฟอร์มในทีมดูฟอร์มในสนาม คือ ทีมโดนนำ สี่ศูนย์ คุณเอาโซเฟียในบัตรลงมา คือไม่รู้พูดไงคือผมด่าแมนยูหนักแล้วเนี่ย คือเป็นครั้งแรกผมด่าแมนยูหนักเลย คือ เนี่ยเหลือฟอเรสต์อีก มาเล่นดีได้เดี๋ยวชมวันนี้ชมเยอะชมเยอะเออเดี๋ยว เดี๋ยวไปคุยฟอเรสต์ก่อน อันนี้มันคลิปนี้มันชั่วโมงหนึ่งนะครับเพราะว่านั่งด่าสองทีมก็เกือบชั่วโมงแล้วแหละ เออด่าแมนยูไม่จบทีนี้ คือด้วยความแมนยูก็เล่นแบบ สไตล์สี่สองหนึ่งแบบเนี้ย บางทีมจับไม่ได้ แต่ถ้าบางทีมอะเล่นเกมรับและลุกแมนยูเนี่ย คือทีมบางทีมดับเป็นเกมเป็นเกมแบบเจอทีมใหญ่เนี่ยเกมรับใช่ไหมแมนยูไม่ แมนยูต้องโดนบุก เพราะว่าเขารู้ว่าแมนยูชอบตั้งรับ แล้วสวน มันใช้บอลแบบโยนมันโยนแบบโยนไกลๆให้มันโยนไกลเอาอะ อย่างนี้จะดียังไง คุณต้องต่อบอลจากหลังบ้านขึ้นมาไม่ใช่คุณต่อแบบเรียกว่าหน้าสัตว์ไกลขึ้นมาไม่ใช่ อ่าจนกระทั่งครับมาทีที่เอามาต่อมาต่อมาต่อเพราะว่าตอนนี้เสียงมันเริ่มหมดแล้ว เริ่มแคบนะ จนหน้าครับนาทีเก้าสิบสองครับ นาทีเก้าสิบสองครับยิงชนเสาเกือบ ห้าศูนย์ ครับ นี่แหละครับอย่างผมบอกว่าแมนยูเนี่ย คือไม่ช่วยช่วยนะที่ยังสี่ เพราะถ้าห้าคุณหนักแน่แมนยู นะครับ นะครับ คือถ้าคุณหนักได้ แต่แม่งสี่อะ คือด้วยความที่แมนยูก็ ยังเป็นบอลแบบเดิมคือบอลแบบเดิมบอลแบบยอแยะยอแยะอย่างเงี้ย นะครับก็เป็นว่าแมนยูก็ยังไม่พัฒนาอะไรขึ้นเนาะ นะครับ อามา ตัดเลนนักเตะนะครับผมโดย นี่นะครับ อังเดโอนานะครับ ในนี้ให้สองนะครับผมคะแนนนักเตะเนาะ ตัดเกมคะแนนนักเตะนะครับ โมเสเซสลูกสี่ลูกที่โดนนะครับบ่อยครั้งที่เขาออกวันไม่ดีนะครับผมอารมณ์สก้าให้สองนะครับ แม้ว่าเก่งกาจแค่ไหนในเรื่องเสียสกัดแกก็ไม่ช่วยในให้เกมรับทางกลับซ้ายของทีมแข็งแกร่งนะครับก็จริง คาเซมิโร่หมดสภาพไม่หนึ่งครับวันนี้แรกที่ทีมเสียนะครับเพราะมันพรวด เสียทำให้ไมเคิลเซ่นะครับและนั่นก็ทำให้พื้นที่เซนเตอร์แบ็คเปิดกว้างนะครับก็เข้าตำแหน่งและมันก็เป็นประตูที่แมนยูเสียง่ายอีกครั้งนะครับ ถ้าไม่พอยังประกอบให้พลาดลูก สี่ศูนย์ นะครับต่างหากนะครับผมเป็นเกมที่เขาเล่นเกมรับได้แย่ที่สุดนะครับ จอห์นนี่อีแวนนะครับให้สองนะครับ หมดสภาพอีกคนนะครับเจอชองฟิลิปมาติต้าเลี้ยงหลบเข้าไปยิงง่ายๆนะครับผมดาโลให้สองครับผมประมาณหนึ่งมิดฟิลด์ที่ทีมสร้างเกมแต่ไม่ได้ enjoy กับการเติมเกมรุกกลางกับขวาสักเท่าไหร่นะครับ แถมที่สามก็ป้องกันไม่ได้ไม่ดีนักนะครับผมดาโลให้สามนะครับ พูดต่อไปครับ ก๊อปปี้ เมนู ทำไรแล้วอะ
ไปปิดประตูข้างนอกบ้านด้วยมันเวอร์ไอ้มันแทงเท้าอังกฤษ
ไปแล้วอะ
อะไร
ไปแล้วอะเออไล่อยู่นี่
อะไร
มันบ่นอะไรนักหนา
บ้นแล้ว
ไปแล้วไปแล้วปิดไมค์นี้ปิดไมค์ทัน นี่ปิดไมค์ทัน มาต่อนะครับ เขาเป็นเมนูนะครับของที่สามนะครับผมในนี้นะครับเดินกลางที่ผมคิดว่าเล่นได้คงแย่นะครับผม แต่ไม่ใช่เกมรับผมว่าเออแถมกับโชคก็ โอลิเซ่ต่างหากเพราะว่า ลูกที่จ่ายบอลอ่ะผมคิดว่านะถ้าเข้าบอล ถ้าส่งแม่นกว่านี้มันเข้าแน่ถ้าส่งแบบ นิดหนึ่งถ้าโอน่าไม่ออกมาเข้าแน่ลูกนั้นอ่ะผมคิดว่าเข้าแน่นอน ต่อไปครับอิริกเซนให้เขาให้สองนะครับผม ปูแรกที่เสียนะครับยืนเป็นตำแหน่งนะครับผมเขายืนสูงเกินไปทำให้โอลิเซ่ที่ยืนอยู่ใกล้เขานะครับเป็นพื้นที่เล่นบอลได้สบายๆนะครับอันตัวนี้ให้หนึ่งนะไม่มีประโยชน์นะครับ เมตันเมาส์นะให้สองนะครับแล้วเป็นตัวจริงเป็นครั้งแรกตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาปีที่แล้ว วี เอส เบรนท์ฟอร์ดนะครับนัดนี้เขารับโอกาสนะครับเล่นแปดสิบนาทีแต่ตอนให้เกมทำไม่ได้สร้างสรรค์เกมศูนย์ครั้งนะครับอเลนโดกาโชครับวูบว่าไม่น่าแต่ก็ไม่สร้างความลำบากใจให้กับผู้เล่นเจ้าถิ่นนะครับ ลาสมุนไฮลุนครับ ว่าถ้ายิงแทบไม่มีสร้างปัญหาให้กองเจ้าถิ่นแทบไม่ได้นะครับ อ่า เอาระบาดที่สามนะครับลงมาไม่นานก็ทำให้ตัวเองเล่นลำบากเพราะไปเซฟหนักใส่โอลิเซ่นะครับเล่นเสร็จหนักกันซะแล้ว เนาะ มาครับ ucl เมื่อคืนครับ นี่นี่สักพักนี่นายนั่งบนแมนยูไปยี่สิบนาทีนี่ ต่อไปครับมาที่ ucl กันบ้างนะครับมา เพื่อนตูฝั่งปารีสนะครับปารีสดอร์ทมุนด์นะครับได้แรกดอร์ทมุนด์ชนะมา หนึ่งศูนย์ นะครับในบ้านดอร์ทมุนด์นัดนี้มาเยือน มาเยือนปาร์คเดอะแพลงนะครับ เพื่อสามตูดอนนาลูมาหลังมีฮาคีมี่มาควินยอส บาราโดนูโนเมนเดสกลางวิทินยาเซอร์เมรี่บามิลุยส์ หน้าเป้าวันนี้เดมเบเล่ลามอสเอ็มบัปเป้ เมื่อสามตัวเป็นรูเบลหลังมีเมสเซนสคูเบกแมตต์ฮูมิล ไลเออร์ซันหน้ากลาง แอมเมชานมาเซลบิเซอร์หน้าเป้าครับ เดยมี่ยูเลนบรันเอลซันโชหน้าเป้าฟูเบิร์กนะครับก็มาดู เอ่อ อันนี้นะครับคือเจ้าถิ่นก็บุกละอ่ะตามนี้สายเลยไหมเออบุกนาทีห้าสิบก็ไปเสียประตูให้แมตต์ฮัมเมลครับ แมตต์ฮัมเมลยิงเป็น หนึ่งศูนย์ นะครับอ่ายังดีเนาะ นะครับ เอาไว้ไม่จบ หนึ่งศูนย์ก็ไปเกมก่อนจบ สองศูนย์ นะครับแบบเข้าชิงนะครับ ตั้งแต่สิบปีที่แล้วครับแบบเข้าชิงนัดนี้นะครับ ไปที่เซมิไฟนอลครับของยูโรป้าพรีเมียร์ลีกที่เตะคืนนี้ครับบูธเจอฟิออร์นะครับและฟิออร์ชนะมา สามสอง ครับนัดนี้ครับกับบูธนะครับจะเป็นเจ้าบ้านนะครับรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับผมในที่เจอกันล่าสุดนะครับก็ สามสอง นี่แหละครับ แล้วให้หลังสุดของคลับบูธล่ะครับ ทางของบูธชนะ สี่แพ้หนึ่งครับแพ้ฟิออร์ในเซมิไฟนอลยูโรป้าของพรีเมียร์ลีกนะครับ ฟิออร์แล้วครับชนะสามแพ้สองครับนี่ก็ดีเหมือนกันนะชนะ คลับบูธครับ ก็นะครับฟันธงแล้ววันนี้ครับโบ๊ทน่าจะฟิกออกได้นะครับอ่า ในเกมคืนนี้อยู่นะครับ เกมในกลางดึกคืนนี้นะครับ ก็จะมีอยู่สามหนึ่งคู่นะครับบาเยิร์นเจอเรอัลมาดริดนะครับ ก็วันนี้มาดริดพักทีมมาเต็มเนื่องจากพวกเขาได้แชมป์ลาลิก้ากันไปแล้วนะครับ เนาะ มาดริดซันดูน่าจะเป็นอันดรีลูนินครับหลังนี่มีกวันจาวมีเดนาโชมีริเกอร์มีเฟรนเมนดี้นะครับกลางบาเวเด้กามามินกาโทนี่โค้ดหน้าเป้าจูเบลงแฮม วิซุตและก็โรดิโก้ เป็นฝั่งบาเยิร์นเบิ่มดูเป็นนอยเออร์หลังมีฟงเดวิสเดลิก กิมินแชร์มิชกลางเวสกาไลเมอร์หน้าเป้าเจ้ามูมูซิล่า โทมัสมุลเลอร์เลโซนี่หน้าเป้าแฮร์รี่เคนครับ ตัวเจ็บวันนี้ครับยังมีเดวิดเอลบ้านะครับแล้วก็ฝั่งนี้ยังมีไกโรกูมองนะครับ โบอี้นิกเอ็นกิคีนะครับบุตแมนแล้วก็โบนาซานะครับ ได้เจอกันล่าสุดนะครับก็แชมเปี้ยน ลีกนัดแรกครับที่เสมอ สองสอง นะครับก็แชมเปี้ยนคัพครับ บาเยิร์นชนะ สามหนึ่ง นะครับอ่า บ้านเรอัลมาดริดส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรอัลมาดริดชนะนะครับผม แต่ตอนนี้ก็มีบาเยิร์นชนะได้ด้วย เอาแล้ว เรอัลมาดริดห้าหลังสุดของเขาครับชนะสี่เสมอหนึ่งครับเสมอบาเยิร์นนะครับ ส่วนฝั่งบาเยิร์นครับชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งรับเกียรแพ้สุดกาดนะครับ ก็เกมนี้ว่าบาเยิร์นน่าจะทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็น่าชนะไปด้วยผลต่างนะครับผมประตู คู่น่าสนใจคืนนี้ครับบอลตุรกีครับรอบเซมิไฟนอลครับเฟส คาลากลุ่มรักครับเจอกับแทรบซอนสปอร์ครับ เฮเเจอกันล่าสุดนะครับในตุรกีเนาะแทรบซอนสปอร์ชนะเฟสไปหนึ่ง สาม สองครับนัดแรกแค่สามสองครับ ฝั่งเฟสรับชนะ โอ้โห แพ้สองชนะสองแพ้เสมอหนึ่งครับส่วนฝั่งทาแทรบซอนสปอร์ล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแพ้สองชนะสามครับ เฮเจอล่าสุดนะครับก็เป็นแทรบซอนสปอร์ว่าแทรบซอนสปอร์ชนะได้แล้วก็สกอร์รวมหนึ่งศูนย์ครับ แล้วก็ เออ แล้วก็เคลียร์หมดแล้วนะครับอ่า ชูเดนี่เมื่อคืนครับลีกวันรอบเพลย์ออฟก็โบตันชนะโบตันแพ้บางซารี สองสาม ครับแต่ในรอบแรกชนะมานะครับทำให้โบตันชนะครับผม สองสกอร์กัน ห้าสี่ นะครับ คู่ต่อไปลีกสองเพลย์ออฟนะครับริทาเจอกับเอ็มเครอนนะครับ ริทาชนะ สามศูนย์ ครับในนัดแรกนะครับ ต่อไปครับลีกตุรกีเบสตัสชนะอังกาคูชูครับ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โห ถือว่าเป็นลีกค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็ หมดแล้วนะครับผมกับบอลที่เตะคืนนี้นะครับไปเจอกันไลน์หน้าสวัสดีครับ